สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวทัดมาแล้วครับเกษตรอีสาน Channel มาแล้วนะครับ วันนี้ พาพี่น้องมา เบิ่งนะครับกล่องนะครับสำหรับ ส่วนบ่าวทัดที่จัดส่งต้นพันธุ์อยู่ในตอนนี้เนาะครับเนาะ นี่เด้อครับพี่น้องครับ ไซส์เมตร20เราจะใส่กล่องเมตรนะครับ เพราะว่าปลายมันม้วนได้นะฮะ อันนี้ส่งไป4จังหวัดครับพี่น้องครับวันนี้เนาะ ก็ขอบคุญสำหรับ FC ทางด้านนะครับพี่น้องครับเนาะ ทุกท่านที่เขามาใส่บริการนะครับส่วนเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องครับ กล้องนี่ส่งไปเพชรบูรณ์นะครับพี่น้องครับ นะครับ ส่งไปชัยภูมิโทษที่ อำเภอเกษตรสมบูรณ์นะครับ กล้องนี่ส่งไป อำเภอศรีราชานะครับชลบุรีนะครับพี่น้องเนาะ ครับขอบคุณลูกค้ามากทั้งสองท่านนะครับแล้วก็ กล้องนี่ส่งไป ศรีสะเกษไกลๆเนาะตัวนี้บ่ไกลนะครับ ส่วนกล้องนี่เป็นพุทราสามรสนะครับ ก็จะเป็นกล่องเล็กนะฮะ พุทราสามรสสูงนะครับ40 เซนนะครับเด้อ อันนี้ส่งไปเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีนะครับพี่น้องครับ ขอบคุญ FC ทั้ง3ท่าน4ท่านนะครับพี่น้องเนาะที่เขามาใส่บริการนะครับ สำหรับปี66ปลายฝนนะครับพี่น้องครับเนาะก็ถือว่าเริ่มนะครับหลั่งไหลกันเข้ามา สั่งซื้อต้นพันธุ์ทางร้านเกษตรอีสาน Channel แล้วนะครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเป็นฝรั่งกิมจู นะครับฝรั่งไส้แดงนะครับแล้วก็ พุทราสามรสพุทรานมนะครับพี่น้องครับสดเนาะก็ ทยอยจัดส่งกันเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเพราะว่าต้นพันธุ์เฮาแข็งแรงพร้อมที่จะ จัดส่งให้พี่น้องแล้วนะครับพี่น้องเนาะ กะ นี่ครับกะเริ่มนะครับพี่น้องครับเนาะแข็งแรงนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับต้นพันธุ์เฮานะครับพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นไส้แดงอยู่นี่น่าจะนะครับพี่น้องครับ ไส้แดงอยู่นี่น่าจะเหลือประมาณ 60-70 ต้นนี่แหละนะครับพี่น้องเนาะ 60-70 ต้นนี่แหละไส้แดงหงเป่าซื้อนะครับ อยู่นี่ต้นสูงนะครับต้นสูง1.50 เมตรเป็นของปนิดนะครับพี่น้องครับ30 ต้น นะครับปนิดสั่งแล้วเนาะ แล้วก็กิมจูอีก20 ต้นนะครับเนาะ จัดส่งวันเสาร์พรุ่งนี้นะฮะ นี่ครับพี่น้องครับผลผลิต ติดตั้งแต่บ่ทันได้ปลูกพี่น้องนะครับ ส่วนบ่าวทัดพี่น้องนะครับส่วนเกษตรอีสาน Channel นะฮะ ต้นพันธุ์บ่แข็งแรงจริงบ่ส่งนะครับพี่น้องครับ ต้นขี้ไล่ขายตามนะครับ สภาพเนาะต้นงามขายตามนะครับสภาพนะครับ ต้นพันธุ์แต่ละต้นกะ แตกยอดนะครับแตกยอดแล้วนะครับพี่น้องครับเนาะถ้าแตกยอดนับว่านะครับต้นพันธุ์เรานั้นแข็งแรงนะครับพี่น้องครับ รากเดินนะครับพี่น้องครับเนาะบ่ต้องเป็นห่วงว่าเอาไปแล้ว ลูกค้าปลูกแล้วมันจะตายนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับ สิ่งที่บ่าวทัดต้องการให้ลูกค้าได้รับก็คือ ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงและก็ต้นพันธุ์ที่นะครับพี่น้องครับเนาะ เป็นสายพันธุ์แท้ 100% นะครับพี่น้องครับสายพันธุ์บ้านแพ้วนะครับราชบุรีนะฮะ แล้วก็ สายพันธุ์นครปฐมนะครับพี่น้องครับเนาะ บ่ว่าจะเป็นนมสดบ่ว่าจะเป็นสามรสนะครับพี่น้องครับเนาะ สามรสรอบนี้นะครับเหลืออยู่นี่ประมาณ 700-800 ต้นต้นบ่งามเฮาก็ขายตามสภาพนะครับพี่น้องครับคุยกันหลังไมค์นะครับ ต้นจะสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับเราเอาไปปลูกแล้วดูแลดีไหมถ้าดูแลดีนะครับซื้อต้นราคาแพงไปนะครับ ปลูกก็โตนะครับซื้อต้นราคาถูกไปต้นไม่สวยปลูกก็โตเหมือนเดิมนะครับพี่น้องครับขึ้นอยู่กับผู้ปลูกนะครับ ต้น ไม่สวยขายตามสภาพนะครับต้นสวยก็ขายตามสภาพนะครับพี่น้องเนาะขายตามราคานะครับ แต่ว่านมสดงามแห้งพี่น้องครับรอบนี้นะครับถือว่างามแห้งนะครับกระทงใหญ่นะครับ สามารถเข้าไปเบิ่งในคลิปย้อนหลังได้เด้อครับพี่น้องเด้อคลิปเก่านะครับ ถ่ายไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ กิมจูอยู่นี่เหลือประมาณนะครับพี่น้องครับเนาะ ประมาณพันนะครับประมาณพันกว่าต้นนะครับพี่น้องครับ เริ่มจัดส่งไปแล้วนะครับ 200-300 ต้นนะครับพี่น้องครับเมื่อนี้ก็ออกไปอีกประมาณ 50-60 ต้นนะครับพี่น้องเนาะ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาอุดหนุนนะครับใส่บริการเกษตรอีสาน Channel นะครับพี่น้องเนาะ รับประกันต้นพันธุ์โดยบ่าวทัดเกษตรอีสาน Channel ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ